ผู้ชายสามแบบที่คุณไม่ควรปล่อยให้เขาหลุดมือไปค่ะ การจะเจอกันเจอใครสักคนหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่มันคือโชคชะตาวาสนาที่คุณได้เจอเขา แต่ถ้าสมมุติว่าได้เจอกันแล้ว คุณทำมันพัง คุณไม่รีบคว้ามันไว้ ทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นอากาศที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ออกไปจากชีวิตคุณค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเจอสัญญาณสามสิ่งนี้แล้วนะคะ โค้ชเชนจะบอกเลยว่าให้คุณน่ะรู้ไว้ซะว่าคุณไม่ควรที่จะปล่อยให้เขาหลุดมือ ข้อแรกเลย ผู้ชายที่มีความเป็นผู้ใหญ่ ผู้ชายที่มีความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เราไม่ได้วัดกันในเรื่องของอายุ แน่นอนว่าเมื่อผู้ชายอายุมากขึ้นน่ะ วุฒิภาวะ ความรู้ความสามารถของเขาจะเก่งมากขึ้นตามช่วงอายุของเขา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายที่คุณเจอ แล้วเขาอะอายุน้อยกว่าคุณ คุณอาจจะรู้สึก อุ๊ย ไม่อยากคบกับคนที่อายุน้อย แต่ให้สังเกตว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเขามากพอหรือเปล่า เพราะคนที่เขามีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ เขาจะคิดเป็น วางแผนเป็นในเรื่องของอนาคต มีความกระตือรือร้น ความอยากได้ อยากมีในสิ่งที่มันทำให้ครอบครัวค่ะ ไม่ลำบาก พูดง่ายๆว่ามี passion ที่จะทำในสิ่งให้ทุกอย่างอ่ะมันประสบความสำเร็จในที่เขาตั้งใจเอาไว้ ผู้ชายประเภทนี้นะคะ ถ้าเจอเนี่ยโค้ชบอกเลยว่าเมื่อคุณได้คู่กับเขาอ่ะ นอกจากเขาจะถ่ายทอดความรู้สู่คุณแล้ว คุณยังจะเก่งขึ้น เพราะคุณได้เรียนรู้กับเขา เราเรียกว่าเป็นคู่ที่เสริมซึ่งกันและกัน และจะพากันเติบโตประสบความสำเร็จ ถ้าทำในเรื่องธุรกิจค้าขายก็จะมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ เพราะอะไร มันเสริมซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเราเจอคนที่แบบ เฮ้ย มันไม่มีความเป็นผู้ใหญ่อ่ะ คุณจะเหนื่อย อ่ะ อันนี้คุณจะเหนื่อยจริงๆนะคะ ทีนี้ใครสนใจหยกเนาะอ่ะโฆษณาหยกนิดนึง เนื่องจากว่ามันสำคัญ แล้วโค้ชเอมอยากให้คุณมีสิ่งนี้นะคะ ที่เสริมในเรื่องของมงคล ในเรื่องของความรัก โค้ชขาอยากได้แฟนที่มีภาวะเป็นผู้นำ มีภาวะที่เป็นผู้ใหญ่ พร้อมที่จะร่วมสร้างซึ่งกันและกัน ถ้าใครยังโสดหรือยังไม่เจอ หรือคนที่เจอแล้วอยากจะให้แฟนน่ะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี motivation ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น คุณสามารถอธิษฐานจากหินหยกได้นะคะ ซึ่งโค้ชเอ็มจะมีนะคะ สคริปต์เนาะ ไว้ให้คุณโปรแกรมจิตใต้สำนึก ใครสนใจ inbox มาบูชาหยกได้นะคะ เพราะอะไร มันจะเสริมมงคลให้กับคุณ สิ่งเหล่านี้นะ ควรจะมีไว้พกติดตัว เพราะอะไร เพราะคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในเร็วๆนี้แล้วไง แล้วหยกแบบนี้ค่ะ เขาจะเลือกเจ้านายด้วยเนาะ สเต็ปถัดไปข้อที่สามค่ะ ผู้ชายที่มีวุฒิภาวะฉลาดทางอารมณ์ ผู้ชายกลุ่มนี้นะคะ จะรู้จากคำพูดที่ไม่ทำให้คู่รักคนรักรู้สึกเสียอกเสียใจหรือน้อยเนื้อต่ำใจ ผู้ชายบางคนพูดจารุนแรงจนผู้หญิงรู้สึกว่าเฮ้ยนี่ฉันอยู่ฉันเป็นทาสหรือเปล่าเนี่ย นี่เขารักฉันมากหรือเปล่าเนี่ย คนรักกันเขาว่ากันแรงขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ยคุณจะรู้สึกแบบนี้ แต่ผู้ชายที่เขามีวุฒิภาวะทางอารมณ์ เขาฉลาดทางอารมณ์ เขาจะรู้จักคำพูดที่จะทำให้แฟนของเขาอะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็นะคะรู้จักให้กำลังใจแฟนทำให้คนที่อยู่ด้วยเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีค่าฉันรู้สึกว่าฉันสามารถทำอะไรได้มากมากมายมากขึ้นบางครั้งนะถ้าอยู่ใกล้กับผู้ชายแบบนี้ค่ะต่อให้ผู้หญิงอาจจะเป็นผู้หญิงธรรมดาไม่ได้มีแบบ passion หรือหลงไหลในอะไรที่จะสร้างสิ่งแบบให้มันสำเร็จอะคุณจะเริ่มก่อตัวเป็นที่แบบเฮ้ยรู้จักรู้ว่าตัวเองจะมีเป้าหมายแบบไหนซึ่งเขาพูดว่าเหมือนพลังงานมันถ่ายเทมาหาตัวคุณนะทำให้คุณมี passion อยากจะเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ดีเพื่อคู่ควรกับแฟนของคุณคุณเข้าใจไหมคะเพราะว่าเวลาที่ผู้ชายประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอะแล้วผู้หญิงอะย่ำอยู่ที่เดิมไม่ up ตัวเองขึ้นมาสักวันหนึ่งอะ เราอาจจะกลายเป็นคนที่คุยกันไม่รู้เรื่องพอคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วมันจะเกิดการทะเลาะกันพอเกิดการทะเลาะกันแต่ละฝ่ายก็มองในมุมของตัวเองมันจะแยกกันค่ะดังนั้นอ่ะเวลาที่คู่ของเราประสบความสำเร็จเราก็ต้องรีบไต่อัพตัวเองเพื่อให้ได้เคียงข้างคู่กับกันคู่กับเขานะคะเราเรียกว่าเหมือนอ่ะเป็นฝูงอินทรีที่เดินเคียงข้างกันบินคู่กันอย่างสง่างามโอเคไหมคะ step ถัดไปข้อที่สามค่ะผู้ชายแบบนี้ที่คุณไม่ควรที่จะปล่อยมือเราพูดในเรื่องของคนที่เพิ่งคุยกันหรือจีบกันนะคะเขากล้าที่จะให้กุญแจห้องของเขากับคุณอ่ะคุณคิดดูแล้วกันว่าคนที่เขาไว้ใจคนที่เขาจริงใจอ่ะ เขาเชื่อมั่นในตัวคุณน่ะเขาจะกล้าที่จะให้คุณถือสิ่งนี้ทั้งที่เพิ่งรู้จักกันนะถ้าผู้ชายที่คุณเจอแบบนี้นะคะรีบรักษาไว้เลยเพราะอะไรเขาแสดงถึงความจริงใจและจริงจัง กับตัวคุณมากๆเขาไม่ได้กลัวเลยนะว่าข้าวของของเขาจะหายเพราะว่าคุณแบบจะขโมยขโมยแต่ว่าเขาใช้ใจทั้งใจเชื่อใจคุณค่ะดังนั้นถ้าเจอคนแบบนี้ควรเก็บรักษาเขาเอาไว้นะคะแล้วท่านไหนที่สนใจบูชาหินหยกมงคลที่เน้นในเรื่องของความรักและการเงินอยากจะเฮงอยากจะปังอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คือเราไม่อยากจะรอถึงปีหน้าแต่เราต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีและประสบความสำเร็จในปีนี้ดังนั้นหาของที่เป็นมงคลเข้าสู่ตัวเองแล้วชีวิตคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีเป็นมงคลเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะคุณเชื่อไหมว่าโค้ชเอมผ่านทุกปัญหามาได้เพราะการบูชาสิ่งนี้อ่ะเอมเป็นคนหนึ่งที่ เมื่อเมื่อช่วงสองปีที่แล้วอะชีวิตนี่แบบบากบั่น ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าเจออุปสรรคอะไรเยอะนะคะเช่นกันเนาะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเรามีความเชื่อในเรื่องโหราศาสตร์ตามดวงเอเป็นคนราศีเมษดังนั้นอ่ะมันจะเจออะไรที่แบบค่อนข้างหนักเช่นกันนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักหนามากที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แต่เพราะเรามีของดีที่อยู่เคียงคู่กับเราทำให้ทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้แรงนะคะเพราะว่าอะไรพลังหยกที่ผ่านการปลุกเสกช่วยช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวเราไปแล้วทำให้ชีวิตของเรามันพลิกฟื้นเหมือนดอกไม้ที่บานแล้วส่งกลิ่นหอมอ่ะคุณคิดดูว่ามันเป็นแบบนั้นใครสนใจ inbox เข้ามาติดต่อโค้ชเอ็มได้เลยนะคะ